พันซ์ วรกาญจ์เล่าสาเหตุรักล่มเลิกสามีลั่นไม่มีวันรีเทิร์นหลังนักร้องสาวพันซ์ วรกาญจ์ทำเอาแฟนๆตกอกตกใจกับข่าวข่าวล่าสุดเรื่องความรักว่าปิดฉากชีวิตคู่ สี่ ปีเลิกลากับสามีหนุ่มนักธุรกิจลักษณ์อรรถกรมาได้หนึ่งเดือนแล้ว ล่าสุดสาวพันซ์ได้เปิดใจถึงปมต้นเหตุรักร้าวไปไม่ถึงฝั่งฝันในครั้งนี้กับทางรายการแฉว่าก็แยกทางกันแล้วตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกันได้คุยกันแล้ว จริงๆมันเป็นปัญหาที่สะสมมานานสักพักแล้ว เรารู้สึกว่าถ้าเราแยกไปทำหน้าที่ตัวเองมันน่าจะดีกว่า เพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแลอยู่แล้ว พันก็มีหน้าที่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว เลยรู้สึกว่าเขาไปทำในสิ่งที่เขาต้องการดีกว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนเป็นเพื่อนกันมาตลอดเราชินด้วย อยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้วชินกับความเป็นอยู่แบบนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาจะโฟกัสแต่เรื่องงานเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องครอบครัวสักเท่าไหร่ คือทัศนคติเราไม่ตรงกัน การใช้ชีวิตอาจจะไม่ตรงกันบ้าง มันก็เลยทำให้ต้องมีปัญหา แต่ก็ยังคุยกันได้ในฐานะเพื่อนนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าถ้าเขามีความสัมพันธ์ดี ถ้ามีอะไรยังสามารถคุยกันได้ ส่วนโอกาสรีเทิร์นไม่มีค่ะ สภาพจิตใจตอนนี้เราก็มีความสุขดีแล้วค่ะ